มันไปผิดพลาดในเกมนี้ หรือ ธรรมชาติหรือเขาเรียกว่าเวรกรรมมันกำลังที่จะทำให้คน ไปเจออะไรไปขุดคุยอะไรขึ้นมาแล้วอาจจะอยู่ในรูปแบบของว่าเฮ้ยเราเข้าข้างกันนะเรามาอยู่ด้วยกันนะสมมุติอย่างนี้นะผมก็เลยเรียกว่าเฮ้ย ระวังนะ เรียกว่าถ้าไปพลาดทุกคนต่างมีสมมติฐานในใจตัวเองแม้จะทำหรือว่าบางอย่างแค่เกลียดลุงพลแต่เขาอาจจะมีสมมติฐานส่วนตัวอยู่ นะครับดังนั้นก็ให้ระวังดู <laughs> สมมติฐานส่วนตัวอยู่นะฮะ สมมุติว่าผม ผมมีพื้นฐานบางอย่างที่ไม่ถูกกันอยู่แต่ว่าบางอย่างนำเข้ามาแต่ผมเชื่อว่ามนุษย์เราอาจจะมีข้อมูลใหม่ที่จะเปลี่ยนใจเขาได้ ข้อมูลใหม่เปลี่ยนใจเขาได้แล้วสมมติว่าผมแม่รู้จักกันแบบเอ้ฮาเฮียผมไปเจอบางอย่างเข้า ข้อมูลนั้นจะเปลี่ยนใจผมใหม่ เมื่อข้อมูลนั้นเปลี่ยนใจผมใหม่ ผมก็รู้แล้วว่าผมถือไพ่เหนือกว่าใครบางคนผมกำลังถือไพ่เหนือกว่า ผมก็จะต้อง เอาไปให้เขาเห็น แล้วก็อาจจะเรียกร้องผลประโยชน์บางอย่างก็ได้ เพราะมันเป็นความลับ สมมุติอย่างนี้นะผมชอบดูหนังสอบสวนสืบสวน <laughs> ดังนั้นก็ นะครับถ้าคุณจริงใจคุณต้องเปิดเผย ผมอยากให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลทั้งหมดเนี่ยเปิดเผยแบบลุงพลใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ให้คนไปดูให้คนไปทักทายให้คนไปนอนบ้านให้คนไปอยู่นั่นอยู่นี่ขอให้คนไปเรียกว่าไป ตุ้มโฮมอะไรก็ได้ฮะไปกินไปเที่ยวอยู่ในบ้าน ทำแบบลุงพลสักครั้งหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า ขอบคุณมากคุณสมบัตินานะครับที่นะครับ ขอเป็นคนกันเองกับอ่าคือสมาชิกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่นะฮะ ถูกไหม มันมีมาตรฐานหนึ่งที่ผมเองยังไม่เห็นจากฝั่งตรงข้ามที่ด่าลุงพลครับก็คือ การเปิดเผย ความจริงใจคือการเปิดเผย คุณต้องมีความจริงใจหลายอย่าง ต้องทำให้ได้แบบลุงพล ลุงพลเป็นคนเปิดเผยมาก ไม่มีใครทำได้แบบลุงพลนะครับ ที่จะให้ใครๆนะที่จะให้ใครๆนะครับ เข้าไปถ่าย เข้าไปทำอะไรนะไม่มี ลองให้ยูทูบเบอร์ไปถ่ายชีวิตคุณสินะครับ แล้วก็ ให้มีผลที่จะมีผลต่ออะไรครับ ก็คือ ให้รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนจริงใจเป็นคนที่ให้ทุกคนเข้ามาถ่ายไปทำ YouTube ของกับคุณไปถ่ายในบ้านคุณไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ ไปถ่ายตอนกินข้าวไปถ่ายตอนพูดคุยทั่วไปเนี่ยนะฮะ ลองทำแบบลุงพลสิ ลองทำแบบลุงพลสินะครับ แล้วคุณก็จะได้ใจสังคมมากขึ้นเฮ้ยคุณเปิดนี่ว่าคุณเปิดคนที่มีความจริงใจคือคนที่เปิด นะครับลองทำดูนะครับ ส่วนผม ผมรู้สึกว่า อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ไว้ใจเท่าไหร่กับคนที่ มีพฤติกรรม สองด้าน เคยอยู่ฝั่งลุงพล จู่ๆแล้วมาด่าลุงพลแบบนี้ นะครับเผื่อเผื่อเขาจะมี กำลังหาเหตุผลบางอย่างอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> นะดังนั้นบอกว่าระวังเด้อระวังเด้อขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยหกสิบท่านนะครับสองร้อยยี่สิบหกท่านนะครับสองร้อยยี่สิบหกไลค์นะครับผมนะครับ นะฮะ สวัสดีครับคุณเรดมี่ครับผมนะฮะ คุณไพบูลย์นะครับผมนะฮะคุณน้องอาร์ตนะครับ นะครับแล้วก็นะครับ เอช ดี เอช เอช นะครับคุณธัญรัตน์นะครับผมนะฮะ คุณ มีใครอีกนะครับ คุณสุภูลนะครับผมนะครับคุณ เอฟ ที นะครับ นะครับคุณสุคนธานะครับคุณอัมพลนะครับผมนะฮะ คุณ เอฟ จี คุณเจริญนเมตินะครับคุณเจสสิก้านะครับ สวัสดีครับผมคุณทอยนะครับผมนะครับคุณแอนนี่นะคุณวันเพ็ญนะครับคุณภาษาญี่ปุ่นนะครับผมคุณ ไปปิดประตูสิ คุณณัฐพรนะครับผมนะครับคุณบุญชวนนะครับคุณวานีนะ นะครับขอบคุณมากครับคุณสุทินด้วยนะครับนะ เหมือนผมพูดนะนะครับขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากนะฮะ สิบแปดนาฬิกานะครับนะช่วงนี้ ได้ประมาณร้อยกว่านี้ก็ก็ดีแล้วนะฮะ นะครับ สิ่งนี้นะครับ เราจะมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าลุงพล บริสุทธิ์ ดังนั้น มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับมันต้องมีข้อมูลบางอย่างเหลืออยู่ มีข้อมูลบางอย่างปกปิด หรืออาจจะไปเผลอไปไว้ใจใครแล้วไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้มาแล้วก็จบกันเลยนะจบกันเลยนะคุณจะตกเป็นเบี้ยล่างทันทีนะครับคุณจะตกเป็นเบี้ยล่างทันทีนะครับให้ระวังเรื่องนี้นะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเด้อ นะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเป็นคนดีนะฮะ นะครับถ้าคนดีรวมกันสังคมก็จะได้ประโยชน์ ถ้าคนดีรวมกันสังคมก็จะได้ประโยชน์เพราะว่า วิธีคิดของคนดีทิศทางของคนดีที่มารวมกันเขาจะต้องทำแต่ความดี นะครับ แล้วก็ คนดีจะมีวิธีการกระทำที่เป็น ไม่เป็นโทษต่อกัน ไม่เป็นโทษต่อกัน จะเป็นเกื้อกูลต่อกัน จะไม่มีความ อิจฉาริษยากัน จะไม่มีการ โลภมากอยากได้อยากเอาเปรียบซึ่งกันและกัน อันนี้ คือคุณสมบัติคนดี ต้องรักสามัคคีกันได้ ผมยังไม่เคยเห็นคนชั่วรักสามัคคีกัน ผมเห็นแต่คนดีเท่านั้นครับ เพราะว่า คำว่าความรักสามัคคีเนี่ยมันเป็นพื้นพื้นที่ของคนดี นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ว่านะ ดังนั้นช่วงนี้ มีคนเตือนนะครับว่าพวกเราระวังนะครับว่า เขาเจอ เรื่องคดีนะครับ ดังนั้นเขาก็จะพยายามแก้เผ็ดพวกเราทุกแบบนะครับ ดังนั้นมีการเตือนว่าอาจารย์เอ้ยอย่าไปพูดชื่อใครนะ <laughs> อย่าไปพูดชื่อใครนะครับ ต้องระวังสวัสดีครับ คุณอิงออนครับ คุณสมบัติอาคุณ น้องอาร์ตนะครับ อย่าไปพูดชื่อใครเด็ดขาดนะครับ การพิมพ์ก็อย่าไปพูดนะ ตอนนี้เรียกว่า ฝั่งฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ จู่ๆ กลายเป็นว่า เมื่อฝั่งลุงพลโล่ง ฝั่งอื่นก็ต้องระวัง นะครับ แล้วมันมีการผิดพลาดคือลุงพลโล่งฝั่งเราพูดแต่เรื่องแบบนี้มันกลับกลายทำให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลนี่โกรธ เกลียดโมโห เมื่อโกรธเกลียดโมโห เช่นมีแต่ทนายมีแต่ทนายมาอยู่ฝั่งเราเออทำไมมีแต่ทนายมาอยู่ฝั่งลุงพลวะเนี่ยทนายทั้งประเทศทำไมมาอยู่แต่ฝั่งลุงพล ยิ่งทำให้ฝั่งอื่นโกรธเกลียดมากๆนะครับ แล้วพลาดไปนะครับอย่างที่เขาว่าเนี่ยนะ นะฮะ อันนี้มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยเรียกว่า เกิดความลำบาก มันมีสิ่งที่แคบๆเข้ามาทั้งทั้งระแวงนะครับทั้งระแวง เอาเป็นว่าถ้าลุงพลมีแนวโน้มไปในทางที่บริสุทธิ์ ก็แสดงว่า อีกฝ่ายหนึ่ง ก็ต้องเครียดสิครับ ทำไมพูดแบบนั้นครับเพราะว่า มันมีสองฝั่งในการต่อสู้ จะถูกทั้งสองฝั่งเป็นไปไม่ได้ ลุงพลไม่ผิด คนเหล่านี้ไม่มีความผิด เป็นไปไม่ได้ ถ้าลุงพลผิดฝั่งนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลถูกถ้าลุงพลบริสุทธิ์ฝั่งนี้ก็ซวยมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาเรียกว่าเดิมพันสูงครั้งนี้เดิมพันสูง เดิมพันถึงขนาดว่าล่มจม สงครามครั้งนี้เดิมพันที่ ล่มจม ดังนั้นเมื่อแนวโน้ม ลุงพลโล่งป้าแตนโล่ง ก็แสดงว่าฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเรียกว่า ขีดความดีมันพุ่งขึ้น ถ้าขีดความดีพุ่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องต่ำลงสิมันจะพุ่งขึ้นสองฝั่งไม่ได้ นะครับดังนั้นเกมครั้งนี้ถึงขั้นล่มจม ฝั่งนู้นก็ต้องบอกว่าจะฟ้องลุงพลใช่ไหมฮะเรียกเรียกฟ้องแพ่ง ฟ้องแพ่ง ตอนนี้ก็เตรียมไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อ มันจะต้องชัดเจนที่ศาล นัดหมายว่าอ่ะไหนคุณจะฟ้องอะไรข้อมูลอะไรมีหลักฐานอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะฟ้องแพ่งเขา อ่ะเตรียมเตรียมไว้ก่อนนะ แต่ ที่สุดแล้วศาลจะต้องตัดสินก่อนนะ เมื่อศาลยังไม่ตัดสินเพราะว่าขั้นตอนก็คือ จำเลยไม่ได้รับสารภาพ เมื่อจำเลยยังไม่รับสารภาพ เอาเป็นว่าถ้าคุณมั่นใจก็เตรียมหลักฐานไว้แล้วใครคือผู้ใครคือผู้จะได้รับ ได้รับผลประโยชน์ก็บอกชื่อมา มีบัตรประชาชนใครเป็นผู้รับผลประโยชน์มีชื่ออะไรบัตรประชาชนอะไรเตรียมมา ทำหน้าที่แทนใครอย่างไร มีหลักฐานอะไรไหมที่จะร้อง ที่จะร้องร้องแพ่งเนี่ย จะฟ้องแพ่งเขาเนี่ยมีหลักฐานอะไรไหม มีหลักฐานอะไรไหม อ่าเช่นมีภาพถ่ายยังไงยังไงที่บอกว่าเขาทำให้เสียหายอะไร ที่เป็นทรัพย์สินและไม่เป็นทรัพย์สินที่ไม่เป็นทรัพย์สินนี่ คิดว่า จำเลยในอนาคตเนี่ยที่เขายังไม่ตัดสินเนี่ยคิดว่าเขาจะต้องใช้จ่ายอะไรกับคุณบ้างคุณเสียหายแล้วก็เขียนลงมาให้ละเอียด เพื่อให้มันจบจบไป นะครับ ถ้ามีการต่อสู้ถึง ขนาดไหน ศาลต้องตัดสินเป็นที่สุดอย่างไร จึงค่อยมาว่ากัน นะครับก็คือให้ให้เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนมันจะได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่ถ้าบุคคลที่คิดจะฟ้องเขาถ้าศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ผิดอาญาแพ่งก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเขาผิดอาญาอ่ะ ก็ ก็เป็นการต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาไงฟ้องแพ่งต้องเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาคุณก็เตรียมไว้ดังนั้น มันดูดูแล้วมันเหมือนกับว่าฝั่งไหนแพ้ครั้งนี้คือล่มจม ฝั่งไหนแพ้คือล่มจม ฝั่งไหนแพ้จะมี เรียกว่าผิดอาญาและแพ่ง ฝั่งไหนแพ้โดนทั้งอาญาและแพ่ง ดังนั้นเรื่องนี้มันใหญ่โตมาก เรื่องนี้มันคอมันคอขาดบาดตาย นะครับเรื่องนี้มันคอขาดบาดตาย นะครับผมนะฮะ เรื่องนี้นะฮะ อ่าเอาออกไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวมันนี้ไม่ได้ นะฮะ อ่ะต่อนะฮะ ต่อมานะครับ ที่ผมพูดเนี่ยถูกไหมฮะใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ เพราะว่าเดิมพันสูงเพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีทิศไม่มีช่องที่จะให้ลุงพล เป็นคนบริสุทธิ์เลย ฝั่งนู้นไม่เคยให้ช่องว่าลุงพลบริสุทธิ์เลย นี่คือปัญหาครับมัน มันกลับตัวไม่ได้มันกลับตัวไม่ได้มันก็ต้องเดินหน้าครับดังนั้นมันก็ขมึงเกี่ยว สถานการณ์ต่างๆมันเป็นมันเป็นไปในทางที่ดีต่อลุงพลเมื่อไหร่ฝั่งนู้นก็เครียดสิครับ ฝั่งนู้นก็เครียด ซึ่งแนวโน้มมันกลายเป็นว่าฝั่งลุงพลโล่ง ผมย้ำว่าคำว่าโล่งคือคนบริสุทธิ์ครับ เพราะว่าถ้าลุงพลฆ่าหลานจริงอ่ะ แล้วจะไปบอก ให้ปากคำกับศาลแล้วบอกว่าตัวเองโล่งแสดงว่าลุงพลต้องโกหกศาล นะต้องโกหกศาลถูกต้องไหมฮะดังนั้นเรื่องนี้มันกระเถิบมาเรื่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆฝั่งลุงพลยิ่งโล่งฝั่งน้นก็ยิ่งเครียด ฝั่งลุงพลโล่งฝั่งน้นก็ยิ่งเครียด ทางมันจะเป็นอย่างนี้ครับไม่สามารถจะทำทางใหม่ได้ เรียกว่าต้องล้มละลายฝั่งหนึ่งฝั่งใดต้องล้มละลาย ถ้าใครชนะ คือผู้ ใครแพ้เอาง่ายๆใครแพ้คือล้มละลาย มีพ่วงท้ายด้วยติดคุกติดตาราง แล้วก็เรียกว่ามีอะไรต้องรีบขายหมดแล้วครับ ขายบ้านขายช่องขายรถขายอะไรก็ต้องรีบขายนะครับถ้าคุณแพ้ เป็นการตัดสินเป็นที่สุดนะไม่มี ใครเอาไว้แน่ครับ ยกเว้นว่า โอ้โห จะมีใครที่ว่าอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะมันเบื่อแล้ว ไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลแล้วใครแพ้ใครชนะก็ว่ากันไป ถูกต้องไหมครับนะฮะ สวัสดีครับคุณสมหมายนะครับคุณอมรานะครับคุณสมศรีคุณจตุพรนะครับนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมถึงบอกว่า ดูสภาพแล้วเนี่ย ระวังนะครับว่าฝั่งใดจะพลาดในเกมนี้ เกมนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าฝั่งลุงพลนะแต่ว่าผมได้ยินข่าวข่าว บางอย่างก็เงียบหายไป แต่ข่าวข่าวว่ามันจะมีการรวมกัน อันนี้เป็นจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยรวม กันเหรอรวมกันเราอยู่ หรือแยกกัน แยกกันเราอยู่รวมกันตายหมู่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ หลายหัวหัวเดียว หลายหัวดีกว่าหัวเดียวอันนี้เป็นเป็นนิยามของช่างผมนะหลายหัวดีกว่าหัวเดียวเนี่ยเป็นนิยามของ ช่างตัดผม <laughs> ตัดได้หลายหัวก็โอ้สบาย หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ ถ้าบางอย่างนะครับ ผมก็เลยนึกถึงมันมีคนเคยพูดว่า ยกเข่งยกเข่ง หมายปิดประตู ยกเข่งยกเข่ง นะฮะอันนี้เรียกว่าเอ้ยมันหวาดเสียวนะเนี่ยหวาดเสียวยกเข่งยกเข่งนี่นะฮะ เห็น เห็นทนายทนายนงท่านก็พยายามพูดอย่างนี้ว่ามีคนพยายามที่จะอ้าง อย่างหนึ่งอย่างใดแต่ว่ามันมีชื่อคนมากมายในนั้น อาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะครับเอาละยิ่งน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมนะ ชัดเจนนะฮะผมขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านนะครับผมนะครับที่ดูอยู่ช่วงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มเนาะก็เป็นช่วงที่ยูทูบเบอร์ทุกท่านก็กำลังจะขึ้นนะครับนะก็ช่วยๆแบ่งปันแบ่งปันกันดูนะครับไม่ว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่เนาะนะครับ นะอาจารย์ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะครับต้องขอบคุณมากนะครับคนที่มาดูทีหลังผมนะนะครับ อย่างน้อยก็เช่นดูทีหลังพันสองพันสามพันขึ้นไปนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ เชื่อผมนะครับ เรามั่นใจว่าลุงพลเราบริสุทธิ์ไง มีเหตุละเหตุการณ์หลายอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วพูดไปแล้วหลายเทปเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่าสถานการณ์มันเห็นบอกว่าลุงพลบริสุทธิ์ ด้วยสถานการณ์นะครับบอกนะครับ เราไม่ต้องมโนไปเราใช้สถานการณ์บางสถานการณ์มันบอก บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วนะครับก็แสดงว่า มันจะมีข้อมูลเท็จอยู่บางจุด เราไม่รู้นะมีข้อมูลเท็จอยู่บางจุด ถ้าวันนั้นเปิดเผยมา มีใครที่หายไปสามเดือนสามปีมีคนหายไปจากระบบ มีคนหายไปจากสังคมสองถึงสามคนหายไปจากสังคมเลยตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน เราก็ไม่รู้ว่านะ เราไม่รู้ว่า <laughs> ใครที่จะเข้าไปยังไงเนี่ย อาจจะเป็นสายของตำรวจอาจจะเป็นสายของอะไรเราก็ไม่รู้นะเราก็จินตนาการว่า เพราะเรายังเชื่อว่ายังมีข้อมูลบางอย่างที่หายไป ยังมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกปกปิด ยังมีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะ อยู่กับใคร อยู่กับใครที่หายไปก็ได้ นะครับดังนั้นเราก็เรียกว่าเอาละเมื่อฝั่งลุงพลเรียกว่าโล่งแล้วก็มีความสุขกันแล้วเนี่ยนะไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ ผ่อนคลายหมดแล้วนะครับ แสดงว่ามีฝั่งหนึ่ง ต้องเครียด มีฝั่งหนึ่งต้องเครียดมีฝั่งหนึ่งต้องลำบากมีฝั่งหนึ่งวางตัวยากมีฝั่งหนึ่งเอ้ยมึงอย่ามามึงอย่ามามึงอย่ามา มึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา และสถานการณ์อย่างนี้ครับ มันก็มีผลประโยชน์ด้วยนะ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับยูทูบเบอร์ที่มาในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ฝั่งไหนที่น่าน่าสนใจ ฝั่งไหนที่น่าสนใจฝั่งไหนจะเข้ามาทางฝั่งไหนแล้วคิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์ตอนนี้ต้องเข้าแล้วนะครับตอนนี้ต้องเข้าเลยนะ ตอนนี้คุณจะต้อง ทุ่มสภาพกำลังไปส่วนหนึ่งส่วนใดถ้าคุณเกลียดลุงพลคุณต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งให้ได้มิฉะนั้นคุณจะ ไม่ได้มีวิวมีอะไรได้เลยนะครับ นะดังนั้นคุณที่ อยู่กับ ยูทูบเบอร์สายนู้นกับสายนี้นะครับก็บอกตามตรงว่าพวกเราจะไปทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วล่ะนะดังนั้นฝั่งที่ด่าลุงพลเนี่ย คุณก็จะต้องหาจุดที่จะมีคน มาติดตามคุณ ใครกำลังจะหาผลประโยชน์จาก สมาชิกของใคร ใครกำลังจะหาผลประโยชน์กับสมาชิกของใคร มันต้องใช้ช่วงนี้แหละครับ ช่วงหัวโค้ง ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านผ่านโค้งไปแล้วนะโค้งสุดท้ายเลยเนี่ย คุณจะต้องผนึกกำลังแล้วก็เอาประโยชน์จากยูทูบเบอร์อ่ะเอาประโยชน์จากสมาชิกของกันและกันซะ เอาประโยชน์จากสมาชิกของกันและกันซะ แต่เพียงแต่ว่า มันมีบางอย่างที่ปิดซ่อนอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งใดแต่ฝั่งนี้ผมมั่นใจว่าลุงพลไม่มีอะไรซ่อนนะ ผมรับผมผมรับประกันได้เลยนะว่าฝั่งลุงพลไม่มีอะไรซ่อน มีแต่ความจริงใจ และกำลังจะพิสูจน์ในชั้นศาล ความจริงใจนั้นลุงพลได้พิสูจน์ไปแล้วสองวันลุงพลโล่งเลยอีกวันหนึ่งลุงพลยิ่งจะโล่งมากกว่านี้อีก พยานคนที่สองครับคือคือป้าแตนเนี่ยป้าแตนนี่ยิ่งจะ โล่งใหญ่เลยครับเรียกว่าตาสว่างกันทั้งประเทศเลยนะฮะต้อง ติดตามดูนะฮะ ก็ต้องขอบคุณมากครับสถานการณ์ธรรมชาติมันจะแบ่งกันอยู่แล้วนะครับแบ่งทางไปอยู่แล้วครับ ใจเย็นๆธาตุมันแบ่งกันเรียบร้อยแล้วธาตุแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว ใครไปรวมกันแล้วทำแต่คุณงามความดีใครไปรวมกันแล้วทำเพื่อสังคมใครไปรวมกันแล้วทำแต่ สิ่งที่เป็นประโยชน์ ได้ข่าวว่ามันจะมีคนบางกลุ่มพยายามที่จะไปเลียนแบบลุงพลเสียแล้ว อยากสร้างนั่นสร้างนี่ ดังนั้นคุณก็ต้องหาคนที่สนับสนุนคุณให้มากที่สุด ผมไม่รู้นะว่าจะทำได้ขนาดไหนนะ ผมบอกแล้วให้เลียนแบบตั้งนานแล้วแยกออกไปจากลุงพลไม่ต้องมาด่าลุงพลไม่ต้องมาเลยลุงพลคุณยกกันไปเองสร้างถ้าคุณสร้างป่านนี้คงสำเร็จไปแล้ว คุณสร้างเมืองของ พวกคุณเลยคุณก็สร้างโรงละครโรงถ่ายของคุณไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับลุงพลผมเตือนคุณแล้วว่าออกไปแล้วก็ไม่ต้องมาด่าลุงพลคุณสร้างเมืองของคุณไปเลยคุณสร้างสมาชิกของคุณเลย อ่าคุณก็จะเลียนแบบลุงพลไปลุงพลสร้างอะไรจะทำ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวคุณก็ไปสร้างเลย ถ้าเชื่อผมป่านนี้คุณเสร็จไปแล้ว คมจะเปรียบพวกคุณ คุณด่าลุงพลป้าแตนไว้ขนาดไหน เวลาคุณทำคุณก็จะมันจะเสียดสีคุณ มันจะล้อคุณ มันจะล้อคุณ คุณด่าเรื่องรับบริจาคคุณด่าเรื่องสร้าง คุณด่าเรื่องนั่นนี่ดังนั้น เวลาคุณทำอะไรเนี่ย ทุกคนก็จะนั่งดู มันกดดันนะครับ ถ้าคุณจะทำคุณด่าลุงพลทั้งหมด แล้วคุณจะมาทำตามเนี่ย มันกดดันคุณ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มันกดดันคุณนะ